เราริษยาหรือเราแค่อิจฉา สองคำนี้มีระดับความรู้สึกที่แตกต่างกันมาก อิจฉาคือแค่อยากมีอยากเหมือน อยากเป็น แต่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้หมั่นไส้ ไม่ได้คิดลบต่อคนที่เราอิจฉา ไม่ได้ปองร้ายพยาบาทเขา หรือไปแช่งชักหักกระดูก ให้เขาไม่มีไม่เป็น เราจะได้สะใจ แต่ริษยา อยากมี อยากเป็น อยากเหมือน และเกิดความอาฆาตมาตร้าย เริ่มหมั่นไส้ เริ่มหาเรื่องทำลายล้าง คนที่เราอยากมีอยากเป็นเหมือน นี่แหละสองความรู้สึกนี้แตกต่างกันมาก แต่ถ้าเราทำวิปัสสนากรรมฐานอยู่ จะเป็นความรู้สึกไหน เราก็กำหนดรู้ดูตามจริงไป จนกว่าความรู้สึกนั้นๆจะดับไป ความเป็นความเป็นเราแปรเปลี่ยนไปเป็นตัวรู้ ก็ไม่มีเราเข้าไปอิจฉาหรือริษยาใดๆทั้งสิ้น มีแต่ผู้รู้ดูตามจริง ไม่เป็นผู้ร่วมไปกับอารมณ์ ไม่ต้องไปห้ามหรือรังเกียจอารมณ์ แค่มีสติรู้ทันอารมณ์เท่านั้น เท่านั้นตามจริงก็พอ เราก็จะไม่ร่วม ไปกับอารมณ์ ไม่เข้าไปมีเข้าไปเป็นอารมณ์นั้นๆ อารมณ์นั้นจะกลายเป็นเพียงแค่เหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปก็เท่านั้นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ